เราอยู่ในส่วนขององค์การของส่วนท้องถิ่นนะครับผมเองนั้นผมบอกแล้วผม,ไม,ไ,มไม่ไม่ไม่ยุ่งกับว่ารัฐบาลใครจะเป็นรัฐบาลหรือจะใครจะเป็นแต่งตั้งได้ไม่ได้อะไรต่างๆนะครับแต่ในนามขององค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันมีผลนะครับมีผลต่อพี่น้องประชาชนนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างงานของท้องถิ่นเนี่ยมันต้องประสานงานกับรัฐบาล นะครับโครงการในอย่างหลายๆอย่างที่มันจะต้องเกิดขึ้นนะฮะเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์นะครับอย่างผมยกตัวอย่างเงี้ยอย่างโครงการโมโนเรลของปทุมธานีนะั้นนะเพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องเราเร่งด่วนนะครับที่ต้องปักหลักให้ได้นะแล้วจำเป็นต้องผ่านคอมอผ่านรัฐบาลน,นะฮะไม่งั้นถ้าส่วนสัตว์แห่งประเทศไทยที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ปทุมธานีนั้นเะนี่ย ตอนนี้การจราจรติดขัดแออัดไปหมดนะครับแต่สวนสัตว์เนี่ยผมถือว่าเป็นโครงการในพระราชดำรินะเพราะร้นเก้ารงานที่สิบพระองค์ทำพระราชทานที่ดินมาสามร้อยไร่นะฮะตรงบริเวณที่คลองหกธัญ,ญบุรีแล้วตอนนี้สวนสัตว์แห่งประเทศไทยกำลังจะเกิดที่นั่นเพราะฉะนั้นโครงการใหญ่ๆโครงการต่างๆต้องท้องถิ่นต้องประสานกับรัฐบาลมันจําเป็นต้องเร่งด่วนเพราะฉะนั้นคอยรัฐบาลใหม่อยู่ที่จะต้อง ประสานงานต่อเนื่องนะครับอีกประเด็นที่อยากกิรเยนคือมันผูกพันในด้านของงบประมาณนะที่จะงบของงบกลางที่จะมาสนับสนุนในส่วนของอบจต่างๆนะฮะเพราะนี่มันกันอยู่ระหว่างคาบเกี่ยวที่จะเริ่มงบประมาณใหม่แหลวนะครับนี่สิงหาและเดี๋ยวกันยาสิ้นสุดปีงบประมาณ30กันยานะไอ้สิ่งเหล่านี้เพราะนั้นแผนต่างๆเนี่ยทางอบอจกรทุกที่อ่ะ เขาดาเนินการเข้าแผนอะไรไว้หมดแหละแต่ถ้าจะรอกันแบบนี้ไปเรื่อยๆช้านี่สามเดือนแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของชีวิตพี่น้องประชาชนนะฮะแต่ถ้ารัฐบาลแก้ปัญหาล่าช้าหรือองค์กรส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่เข้าไปมีบทบาทในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต้องขออนุมัติครับบางอย่างมันไม่ใช่อยู่ในอำนาจขององค์กรส่วนท้องถิ่นเรานะในการใช้เงินสะสมใช้เงินอะไรต่างๆนั้นที่จะต้อง ดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเช่นที่แล้วมาซื้อวัคซีนอย่างเงี้ยทาไมองค์การส่วนท้องถิ่นเรามีบทบาทนะเพราะนั้นตัวนี้ต้องรีบแก้ปัญหาเพราะนั้นฝากรัฐบาลใหม่นะฮะว่าถ้าสมมติว่าใครก็ตามเป็นรัฐบาลเราไม่สนใจหรอกผมเองผมทํางานร่วมกับรัฐบาลทุกรัฐบาลเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับแต่ขอให้ช่วยเร่งแก้กฎหมายนะครับกฎหมายเกี่ยวกับองค์การส่วนท้องถิ่น นะขอให้ยกเลิกบ้างแก้ไขบ้างเพื่อให้เกิดความคล่องตัวอย่าไปหวงอำนาจไว้นะครับเพราะอำนา้นไว้ผลเสียมันตกกับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะนั้นอยากให้ตั้งให้เร็วแต่ถ้าเกิดว่ามันช้าไปแบบนี้นะนอกจากพี่น้องประชาชนบางครั้งเขาไม่เข้าใจหรอกครับว่าทำไมมันแก้ปัญหาช้าการแต่งตั้งข้าราชการที่กำลังจะตามมานะครับเพราะว่าเนี่ยเหลืออีกนี้สิงหาละกันยาก็หมดละ ข้าราชการระดับสูงต้องกเกษียณอายุอีกมากมายนะครับผมถามว่าในการแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงเนี่ยนะทุกหน่วยงานทุกองค์กรต้องมีกเกษียณอายุราชการแต่เมื่อรัฐบาลรักษาการรัฐบาลเก่านะในเมื่อผมไม่รู้ว่าใครจะเป็นรัฐบาลแต่ตามมารยาทนะครับรัฐบาลที่รัฐบาลเก่าเนี่ยอย่าไปแต่งตั้งมันต้องคอยให้รัฐบาลใหม่ ที่เขากําลังจะแต่งตั้งขึ้นมาไม่ผมไม่รู้หรอกใครจะเป็นรัฐบาลให้เขามีส่วนแต่งตั้งวางตัวเพื่อให้ข้าราชการเนี่ยปฏิบัติเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่กําลังจะปกครองประเทศต่อไปอีก4ปีครับเพราะฉะนั้นก็ฝากจะแต่งจะจะ,จะแต่งตั้งรัฐบาลกันยังไงรวมขั้วกันยังไงไม่รู้เราไม่รู้อบอารุณท้องถิ่นในฐานนี้ผมไม่ได้รจวผมไม่ได้สนใจ แต่เราต้องทำงานต่อไปเดินหน้าต่อไปเพื่อพี่น้องประชาชนร่วมกันนะอันนี้เข้าใจนะฮะผมก็ฝากให้รีบแต่งตั้งไปเถอะนะฮะให้ได้จบจบไปนะแล้วเดินหน้าถ้าทำไม่ดีเดี๋ยวพี่น้องประชาชนเขาก็รู้เองนะครับฝ่ายใครเป็นฝ่ายค้านก็ขอให้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะเข้าใจนะครับ